One block เจอกู มาเริ่มเลยแล้วกัน Rabbit Stew คืออะไรวะ ช่างแม่งเหอะ โอ้ ได้ฟักทองมาเว้ย ต่อพื้นต่อให้มันมีพื้นที่หน่อยเดี๋ยว เอาแมว เอา ฮะ วะอ้าวเอาแกะกู เอาแกะกูล่วง แมวกูล่วงอีกแล้วอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวผมทำให้แบบเป็นพื้นที่โล่งๆเดี๋ยวขุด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 ชึบ ชึบ ชึบ แค่นี้พอ มาต่อ อุ้ย และแบตและแบตเทียอะไรและบิด อะไรอีกวะ ที่ขี่ม้า เอามาทำไมอ่ะ มา อุ้ยเฮ้ยของดีอยู่ ของดีเลยเนี่ย อุ้ย ชิบหายละชิบ เชียละ ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ เราชิว กูจะทำไงกับไอ้นี่ดีวะเนี่ย มา อะไรวะเนี่ย อุ้ย diamond สวยจัด เอาปากก้ากู อุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย dragon egg วางไว้ตรงนี้อะเท่ดิ มา อะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ว่ะเฮียมันใช้อะไรวะ วางไว้ก่อนแล้วกัน ว้าว เอา NPC กู อุ้ย คืออะไรวะเนี่ย น้ำยา lucky อ่ะ เดี๋ยวเรามาใช้ lucky potion ก่อนแล้วกัน เราใช้แบบอันดีก่อน เราใช้แบบอันดีก่อน อุ้ย โอ้ยเฮ้ย อันดี อันดีดีอยู่ ใช้หมดเลย อู้อู้น้ำยาเพิ่มเวล ไออีมึงก็ดวงดีเกินบางทีอ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะโอ้มีคุกกี้ เฮ้ยทำเป็นเล่นเป็นนึงใส่ชุดเกราะก่อนดีกว่า ไอ้แค่โคตรหล่อโปรดเรียกฉันว่าอัศวินรัตติการ มาลองน้ำยาไม่ดีดูดิ ไอ้เฮียชิบหายแล้วละวากู เอาไอ้เฮียกูทำไงต่อดีวะเนี่ย โอ้ทองทำเป็นบล็อกได้ปะ ไม่ได้อีกโอ้ห่วย เออโอเคลาวาไปไกลส้นตีนกูละมันอยู่บนหัวกูเนี่ยไม่เป็นไรหรอกมาอันต่อไป ว้าย TNT ดีนะแม่งไม่ระเบิดมาให้ไอ้เหี้ย ชึบอุ้ยอุ้ยอุ้ยของดีของดีแป๊บนึงอุดลาวาก่อนด้วยเผื่อวันดีคืนดีมันเกิดอะไรขึ้น โอเคไปแล้วมันไปแล้ว คุยคุดอย่างนานลงไงดีวะเนี่ย โอเค อุ้ยอุ้ยอ้าวอ้าว อ้าว เฮ้ยอะไรวะเนี่ยหนังกระติกเหรอ ไม่รู้วะอุ้ย เฮียอะไรวะเนี่ย ลองกดดูดิ คืออะไรวะ อุ้ย อ้าวแล้วอ้าวแล้วแม่งล่วงหมดเลย อุ้ย เอาว่ะหายเหมือนเดิมเป๊ะ เพชรเมียนเดียว ชีวิตกูแม่งจบจัดเลยวะ อุ้ย อุ้ยมันมีอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮีย lucky block กูอยู่นู่นแล้วกูต้องทำไงอะพี่ชายพี่ชายพี่ชายช่วยกูด้วยพี่ชายลงไปข้างล่างกันด้วยโอ้ยกูต้องขุดอีกอะไอ้เฮีย โอเค มา อุ๊ยโอเคเราได้ที่ขุดมาแล้ว เดี๋ยวขุดกองไอ้เฮียนี่ก่อน ไอ้เหล็กคู่ควยนี่ด้วยเย็ดแม่ อะ เอาหมากูไปไหนอะเอาหมากูล่วง เรียบร้อยอะ ไหนหมากูวะเอามันมีเสียงเห่าอะมันอยู่ไหนวะ อุ้ย หามันอยู่ไหนวะเป็นไงกูหาหมาก่อน ไหนหมากูวะ ไหนหมากูวะอ๋ออยู่นี่ สวัสดีเจ้าหมาน้อย อะ อ้าว ขอโทษน้องพี่ไม่ได้ตั้งใจ อ่ะเออเอา NPC กูไอพี่ชายมาขายอะไรพี่ ไอลุงกูพูดจริงๆนะมึงอยู่ไปมึงก็เกะกะกูอะไปไกลๆไปไปไกลๆไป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 ไกลๆมึงไปไกลๆมึงไม่ต้องมายุ่งกู เป็นไงผมว่าเราต้องทำทางนี้วะ ต้องทำทางอะเป็นไงโอเคเชิบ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 โอเค คือ obsidian เอาทำเหี้ยอะไรอะไปโลกนรกเหรอ เฮ้ยดาบของดีของดีของดีเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เค้กว่ะตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่า แดกไม่ได้เฮ้ยเอ้ยอ๋อหลอดอาหารมันเต็มอยู่ หุ้ยหนังสือ มันเอาไปทำอะไรได้วะมากูต่อ อะไรวะเนี่ย คืออะไรวะไม่ทำอะไรอะ ไปช่างแม่งเหอะ อุ้ยเชี่ย คุยตกใจอะ เฮ้ยได้น้ำยา lucky มาวะเรามาลุยกันดีกว่าที่แล้วกูไม่น่าไปเล่นในนั่นเลยอัน lucky เฮีย อะไรอะ คืออะไรวะ เอา ไอ้เฮียอะไรเนี่ยกูดูกัญชาหวันแม่งขโมงไอ้เฮีย อุ้ยน้ำยา กูยาเพิ่มเวลเพิ่มเวลไม่ได้เลยวะไม่น่าได้เลยมั้ง อะไรวะหมดละอ่ะอัน lucky หวังว่าเปิดมาอันแรกคงไม่ใช่ระเบิด ไอ้เหี้ย